นะคะ
สุดยอด
ภาพยนตร์เรื่องนี้นะคะเราฟันธงมาเลยว่าเป็นพระเอกที่ต้องมาจากลุ่มแม่น้ำโขงเท่านั้นนะคะ
เออ
ทุกอย่างนะคะคือทุกอย่างเราสกรีนมาแล้วนะคะเราทำการบ้านมาแล้วนะคะเรามีการตกผลึกเรียบร้อยแล้วนะคะก็เลยต้องเป็นน้องยังไงก็ต้องไปพิสูจน์กันนะคะว่าผู้ชายคนนี้นะคะจะมอบความอบอุ่นให้กับทุกท่านที่เข้าไปชมได้แค่ไหน
อ่า เมื่อกี้พี่รวยบอกมาเดี๋ยวเอาบัตรสิบใบให้เธอเลยแม่เคสฟ้าอาถามพระเอกถามใจใหญ่ของเราไปแล้วฮะถามนางเอกบ้างครับผมคอนฟลิกต์
อ๋อ
โอ้โหเขาก็ไม่ยอมนะ
ไม่แพ้กันไม่แพ้กัน
ไม่แพ้กัน
ถูกคู่
อย่ายอมแม่เคสฟ้า
เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับรอรอ
ครับ
เอฟ ซี ผมก่อนนะครับ
อยู่ไหนพี่อยู่ไหน
มาจากไอ้บางลำพู
โอ้โห
เดินมาเดินมา
เดินมาด้วย
เดินมามาสามคน
<laughs> พี่หลินครับผมเรื่องนี้พี่หลินเป็นนางเอกตัวละครน้ำแข็งกับพี่หลินตัวจริงเนี่ยมันคอนฟ lict กันยากไหมในการมาเล่นเรื่องนี้อาชีพเล่นเรื่องความรักกลัวการแต่งงานกลัวเด็กกลัวการมีลูก
จริงๆก็ค่อนข้างห่างมากๆเลยเพราะว่าจริงๆตัวละครน้ำแข็งเขาจะมีความนิ่งแล้วเขาจะไม่ค่อยอยู่กับใครเท่าไหร่แบบทำงานในห้องแลบอย่างเดียวอะไรเงี้ยแต่ว่าจริงๆหลินแบบเป็นเป็นสาวสังคมชอบอยู่กับทุกคนชอบคุยชอบมีปฏิสัมพันธ์อะไรเงี้ยก็ห่างมากแต่ว่าอย่างเรื่องความรักก็ก็ไม่ค่อยตรงเหมือนกันเพราะว่าเราไม่ได้มองหาความรักขนาดนั้นเลยเอออาจจะตรงนิดหน่อยอะไรอย่างงี้แต่ว่าเรื่องการมีครอบครัวก็คือยังเพราะว่าโฟกัสตัวเองก่อน
ครับ อ่าเป็นครั้งแรกด้วยที่ร่วมงานกับคุณเข้ม-หัสวีร์เป็นยังไงบ้างเมาส์เลย
ต้องพูดยังไงกลัวทัวร์ลงจริงๆก็ตอนแรกเกรงมากค่ะแต่ว่าเข้มก็คืออยู่ในกองน่ารักมากๆเลยแล้วเขาก็ค่อนข้างชิลตอนแรกกลัวนะเพราะว่าเขาเป็นพระเอกใหญ่เนาะก็กลัวทำงานด้วยยาก
อ๋อเอฟ
แม่
ซีถามว่าอะไรใหญ่
อะไรนะคะ
แม่แม่เคฟ้า
และเอกใหญ่เขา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 เปรียบว่าระดับระดับไงอ่า
ขอ เออ ตัวท็อปวงการ
เออตัวท็อปตัวท็อป
โอ้
อ่ะเปลี่ยนเป็นพระเอกเล็กก็ได้อ่ะ
เอาเป็นพระเอกเล็กก็ได้
เออเออ
เออนั่นแหละเราก็จะเกิดความเกรงใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าพอเอาเขาจริงๆเขาก็น่ารักค่ะทำงานด้วยง่ายก็เลยไม่ค่อยเกรงแล้วหลังๆ
ครับผมพี่เข้มเป็นไงบ้างพี่ร่วมงานกับพี่หลินครั้งแรก
ผม act ครับผม act เยอะผมเป็นคนแบบผมเป็นคนมีพื้นที่แล้วก็ act ไม่ค่อยแบบเข้าสังคมไม่ไม่ชอบพูดกับใคร
อ่า
ชอบอยู่คนเดียว
อ่า
จริง
จริงนะ
อ๋อ <laughs> ร่วมร่วมงานครั้งแรกก็ก็ดีครับเรา เนี่ยพอจะพูด
กูเกลียดเกลียดมึงเลยเกม
ทำไมอ่ะ
มึงก็ติดบูลลี่กูตั้งแต่ฟิลเตอร์แล้วนะ
ก็ดีครับได้ร่วมงานกันเราเราก็ค่อนข้างที่จะ เอ่อเวลาเล่นเนี่ยพอเราเจออะไรที่มันเลียวในความรู้สึกเวลารับส่งกันนะเราก็จะรู้สึกดี
ครับ
แล้วเราก็จะค่อยๆแบบถ่ายทอดทำงานก็ไม่มีอะไรติดขัดถือว่าดีครับ
อ่าเราถามพระเอกนางเอกไปแล้ว
ครับผม
เราถามพระรองบ้างคู่พระรองจ้ะ
อ่าพระรอง
อาแฟนคลับกิมจุ้ยแฟนคลับยกเสียงนั่นหนึ่งที
เอ๊ น้องก๊อตจะถามอะไรพระรองถามเลย
ฉากไหนที่ยากที่สุดดีกว่าในภาพยนตร์เรื่องนี้คือเราต้องบอกว่าในภาพยนตร์เรื่องนี้เนี่ยเราถ่ายกับน้องๆด้วยน้องๆในที่นี้หมายถึงเรามีน้องหมาเรามีน้องแมวเรามีเยอะมาก
อ่า ครับผม
ฉากไหนยากที่สุดคุณกิมจุ้ยฮะ
เอ่อสำหรับผมเนี่ยมีอยู่ฉากหนึ่งที่เป็นฉากที่ยากมาก คือฉากที่ต้องเล่นกับน้องหมา
อ่า
น่าจะเป็นซีนต้นๆเอาที่ spoil เลยเนี่ย
ครับ
คืออย่างที่เรารู้เนาะบางทีเราบอกเราล่อให้มันไปทางนู้นทางนี้นั้นมันก็ไปเรื่อยของมัน
ครับ
บางทีมันก็เยี่ยวใส่ที่ก๊อตบ้างก็มี
ใช่
<laughs> ก็ประมาณนี้ครับฉากที่ผมคิดว่ามันยากที่สุดแต่ก็เป็นฉากที่สนุกสุดๆเหมือนกันครับ
ครับผมคุณยงฮะฉากไหนที่คุณคิดว่ายากที่สุด
ฉากลานเบียร์ค่ะ
ทำไมมันถึงยากฉากลานเบียร์
เพราะว่าเราต้องแสดงซ้ำๆเนาะและเปลี่ยนมุมกล้องไปเรื่อยๆ <laughs> แต่ว่าลานเบียร์วันนั้นน่ะอ่ากิมจุ้ยเขาดื่มแอลกอฮอล์เข้าไปจริงๆ แล้วเขาก็พูดไม่พูดแบบเล่นไม่เหมือนเดิมสักรอบ
อ่า
แล้วมันก็ไม่รู้จะแบบจะจะพูดกับจุ้ยยังไงอะ
มันเป็นเทคนิคขั้นสูง
แต่มันเร็วไปแล้ว
อ่า
แบบให้ให้ผู้กำกับแบบเผื่อเลือก
ไง ใช่
เผื่อเลือกซีนที่ดีที่สุด
เหมือนพี่เข้มอะเนาะ วันนั้นอะ
<laughs> ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวผมขออุทธรณ์ตัวเอง
โอ้โหยื่นอุทธรณ์ด้วย
คือ คือฉากนั้นอ่ะผมก็เห็นพี่ก๊อตกับพี่เข้มก็อย่างเงี้ย อ่าผมก็ถามพี่ว่าจริงไหมพี่ก็บอกว่าจริงอ่ะ
ทุกคนเขาดื่มจริงแต่ว่าจุ้ยคออ่อนเกิน
ผมก็จริงจริงแล้วก็เติมเติมเติมเรื่อยๆพอเติมเรื่อยเสร็จปุ๊บโอ้บทก็ลืมอะไรก็ลืมหมดเลย
ใช่ คือผมต้องบอกว่าฉากนั้นนะเอาจริงสำหรับก๊อตมันก็ยากแต่ฉากนั้นเราผ่านมาได้เพราะผู้ชายที่ชื่อเข้ม-หัสวีร์นะฮะ
จริงค่ะจริงค่ะ จริงจริงจริง
สุดยอด
โปร professional
professional
แล้วก็น้องก๊อตอ่ะ
ครับ
น้องก๊อตเนี่ยเล่นเป็นเป็นเต็มเป็นตัวอะไร
น้องก๊อตเล่นเป็นอ๋องอ๋องนี่ก็จะเป็นเพื่อนของกิมจุ้ยจะเป็นเพื่อนของพี่เข้ม-หัสวีร์แล้วก็จะเป็นลูกน้องของคุณ
ใช่
อ่าในเรื่อง
เพราะว่าผมผมก็จะเล่นเป็นพี่ชายของเข้ม-หัสวีร์ เพราะว่าทางผู้กำกับคัดมาแล้วว่าต้องหน้าคล้ายๆกัน
ขอร้อง
เป็น
ขอร้อง
ก็เป็นพี่ชายเขา
สงสารผมแต่เพ่
อันนี้คือฉากที่ยากที่สุด
ครับผม
แน่นอนฮะเพราะรักต้องมี Why We Love เป็นภาพยนตร์เกี่ยวกับความรัก
ใช่
หลังจากเราถ่ายกันเกือบครึ่งปีเนาะจนถึงวันนี้ภาพยนตร์ออกมาเป็นรูปเป็นร่างแต่ละคนเลยผมถามแต่ละคนเลยว่า
ครับผม
มุมมองของความรักเราเปลี่ยนกันไปไหม
อืม
เริ่มจากคุณแบ็คฟุตเลย
มุกอะไรนะ
มุมมองของความรัก
คุณถามเรื่องความรักกับผม
ครับ
ค่ะอย่าร้องไห้พี่
คุณซ้ำเติมเลยหรือเปล่า
มุมมองความรักพี่
มัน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 ถามว่าถ้าเกี่ยวกับหนังเรื่องนี้
ครับ
ผมบอกว่ามันเป็นการตัดสินใจ
ครับ
ของอย่างที่เข้มบอกว่า วัยรุ่นสมัยนี้
ฮะ
ไม่อยากมีลูกอ่าบางคนก็เฮ้ยอยากมีเพื่อจะสืบพันธุ์เพื่อจะสืบพันธุ์ต่อไป
ครับ
จะได้มีลูกมีพ่อมีแม่มีอะไรลูกจะได้เลี้ยงอย่างเงี้ยแต่ความคิดวัยรุ่นก็จะแบบแบบไม่อยากมีมีแล้วมันมันน่าเบื่อมันใช้ชีวิตยากอะไรประมาณนี้ถามว่าถ้าเกี่ยวกับเรื่องความรักเนี่ย
ครับ ครับผม
ผมอยากให้ดูว่าการตัดสินใจของ ความคิดของวัยรุ่นเนี่ยอืมอย่างเข้ม-หัสวีร์เนี่ยเขาจะคิดยังไงเขาจะตัดสินใจยังไงเออกับนางเอกคนเนี้ยเออสรุปเขาจะจะเขาเขาจะซึ้งบกกันไหม
ครับผม สุดยอด อ่า
เออเขา
เราจะโป๊ะชึ้งกันไหม
เออโบะเชิงกันไหม
ครับผมกิมจุ้ยฮะเป็นไงบ้างฮะมุมมองในเรื่องความรัก
เออ
เอ่อ สำหรับผม ผมรู้สึกว่าเอาเอาเกี่ยวกับเรื่องหนังนี้ก่อนแล้วกันนะผมรู้สึกว่า
ได้จ้ะ
มันจะเป็นการสะท้อนมุมมองของ ของวัยรุ่น ว่ามุมมองความรักของเราเป็นยังไงแต่ถ้าเราโตขึ้นไปเป็นผู้ใหญ่เราก็จะมองมีการมองความรักในอีกรูปแบบหนึ่งซึ่งผมคิดว่าหนังเรื่องนี้อาจจะตอบคำถามในใจของใครหลายๆคนว่าสรุปแล้วอ่ะความรักที่เราตามหาหรือว่าความรักที่เรามีหรือกำลังจะเจอมันจะเป็นยังไงแล้วความสุขที่ได้จากความรักมันคืออะไร
อ่า
นะครับ ประมาณนี้ครับ
ครับผม ยกจ๋าไปกันต่อเลยจ้ะ
จ๋า
มุมมองความรักเราเปลี่ยนไปไหมฮะตั้งแต่เราเข้าฉาก
ไม่เปลี่ยนเท่าไหร่อ่ะ
ไม่เปลี่ยนเพราะเรายืนยันคำเดิมเลย
ใช่ ไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนแต่ว่าจริงๆหนังเรื่องนี้ก็จะ สะท้อนอย่างที่จุ้ยบอกสะท้อนให้เห็นความรักของในแต่ละวัยในแต่ละเจน ไปเรื่อยๆใช่
ครับผม
แล้วก็มีความรักในแบบหลายรูปแบบด้วย
ความรักในมุมมองนางเอกดีกว่าเป็นยังไงบ้างฮะเรื่องนี้เปลี่ยนไปไหมพี่
อ๋อ เกี่ยวกับเรื่องนี้ใช่ไหม
ใช่จ้ะ
มันมันก็มีเปลี่ยนไปบ้างแหละ เพราะว่าเอาจริง ๆ แล้วเราก็อย่าคิดร้ายกับความรักมากเลยอะไรอย่างเงี้ยอย่าอย่าเพิ่งตั้งแง่ เพราะว่าเอาจริง ๆ แล้วมันก็ขึ้นอยู่กับคนด้วยกับว่าเราเจอคนแบบไหนเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยเอาจริงๆแล้วไม่มีใครไม่มีใคร perfect หรอกไม่ว่าไม่ว่าจะเป็นใครก็ตาม
ครับ
อยู่ที่ว่าเราสองคนเข้ากันมากน้อยได้แค่ไหน แล้วก็ยอมรับ